กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของประกันภัย มีประกันภัยหลายประเภทแล้วก็หลายกรมธรรม์เลยนะคะ แต่ประกันภัยที่เป็นประกันภัยภาคบังคับเนี่ยนั่นก็คือประกันภัยพรบ อันนี้เขาออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ช่วย save เรื่องของการบริหารความเสี่ยงต่างๆให้ประชาชนทุกคนเลยค่ะ ทางสำนักงานคปภ.นะคะอยากจะเชิญทุกท่านมาดูว่าการทำประกันภัยพรบเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนแล้วก็ดีอย่างไร ไปชมได้จากคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ
คุณรู้ไหมว่าพรบย่อมาจากอะไร พรบคือพิมพ์ริบายขายทุกอย่าง F เลยค่ะคุณลูกค้า ไม่ใช่ พรบก็พนักงานรักษาความปลอดภัยนะน้องนะนั่นมันรปภครับแม่หญิงลี พรบย่อมาจากพาร่างทรงไปบ้าน ทุบศาลเลย โอ้ ไม่รู้ค่ะ แล้วอาม่าล่ะรู้ไหมครับว่าพรบคืออะไรอ้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยากรู้มาซ้ำคังยังไงมั้งกังพรบก็คือการประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่เรียกติดปากกันว่าประกันภัยพรบ ซึ่งกฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องทำประกันภัยถ้าไม่ทำถือว่าผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์รถบรรทุกหรือรถยนต์ประเภทอื่นๆเพื่อเป็นหลักประกันตัวบุคคลที่ได้รับอุบัติเหตุจากรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารรวมถึงคนเดินเท้าให้ได้รับความคุ้มครองและนอกจากนี้รถที่ไม่ได้ทำประกันภัยพรบจะไม่สามารถต่อภาษีประจำปีได้นะครับ แล้วถ้าพี่ไม่ทำล่ะน้อง ผิดกฎหมายครับมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทหากเกิดอุบัติเหตุจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น ทำเถอะครับเบี้ยประกันภัยพรบรถจักรยานยนต์เพียงวันละไม่ถึงบาทเองโอ้ยจริงเหรอและเขายังมีวงเงินคุ้มครองให้ด้วยนะครับถ้าบาดเจ็บจะได้เท่าไหร่ จะได้รับชดเชยค่ารักษาพยาบาลหรือค่าอนามัยตามจริงสูงสุดถึงรายละ แปดหมื่น บาท แล้วถ้าเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพล่ะครับถ้าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ ห้าแสน บาท แต่ถ้าทุพพลภาพอย่างถาวรจะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ สามแสน บาทครับแล้วถ้าสูญเสียอวัยวะจะได้ค่าสินไหมทดแทนเท่าไหร่คะ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทตามเงื่อนไขกรมธรรม์ แล้วพักรักษาตัวในสถานพยาบาลมีค่าชดเชยไหมคะ มีค่ะจะได้รับค่าชดเชยรายวันวันละสองร้อยบาทตามจริงไม่เกินยี่สิบวันหรือว่ารวมแล้วไม่เกิน สี่พัน บาท แล้วถ้าเราเป็นฝ่ายผิดล่ะได้สิแต่จะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยตามเงื่อนไขกรมธรรม์ โอ้โหทำพรบมันดีขนาดนี้รีบไปทำกันเลยรับรองคุ้มค่าคุ้มครองคุ้มสุด เฮ้ยพ่อแก้วแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยนะคะ เอากล่องมาสิ ถ้าอยากให้คุ้มครองอะนะ ไปต่อพรบสิ คุ้มครองชัวร์ อย่าลืมไปต่อพรบมอเตอร์ไซค์กันนะทุกคน
ชอบมากเลยค่ะ <laughs> ทำเข้าใจง่ายมากนะคะหลายคนไม่รู้ว่าพรบเนี่ยเป็นการทำประกันภัยที่เป็นภาคบังคับ
สนุกมากเลยค่ะได้ความรู้ ค่ะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
ค่ะ
แต่ที่ต้องทำให้เป็นภาคบังคับเนี่ยก็เพื่อทุกๆคนนั่นแหละค่ะ เพื่อประชาชนคนไทยทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถสิบล้อ รถบรรทุกขนาดใหญ่ ก็ต้องไปทำพรบกันนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลด้านการประกันภัยเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สำนักงานคปภ.ภาคสาม ขอนแก่น หรือที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ หรือโทรติดต่อสำนักงานคปภ.ภาคสาม ขอนแก่น โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง แปด ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ